สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เราจะมาซ่อมรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ รุ่นเก่าคันนี้กันนะครับ อาการของเขาก็คือสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะสตาร์ทไม่ติดครับ ติดแล้วเดินเบาได้ เวลาเร่งแล้วก็ดับบูบนะครับ นี่เป็นหัวเทียนที่ถอดออกมานะครับ ก็จะมีคราบสีดำ เกิดจากการเผาไหม้น้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้มีควันขาวนิดๆ หัวเทียนตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปขัดทำความสะอาด แล้วก็ปรับตั้งระยะห่างให้ชิดเข้ามาอีกหน่อยครับ คันนี้พอสตาร์ทติดได้แล้ว เดินเบาได้ ถ้าเอามือกดตรงบริเวณเบาะ รถจะดับครับ ตรงนี้แปลกเหมือนกันนะครับ รถคันนี้เบาะชำรุดนะครับ ไม่ได้ขันน็อตมา สามารถยกเบาะขึ้นได้เลยไม่ต้องขันน็อตครับ ผมเลยจะถอดชุดสีบริเวณ U-box ออกดูครับว่ามีการทับสายไฟอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากดตรง U-box แล้วรถจะดับ ถ้ากดตรงอื่นรถไม่ดับครับ ขันน็อตยึดตะแกรงเหล็กกันรอยออกสามตัวครับ จากนั้นก็ยกตะแกรงเหล็กออก จากนั้นถอดสกรูยึดชุดสีสองตัวนี้ออกครับ ใช้ไขควงแบนงัดบริเวณนี้แล้วค่อยๆดึงชุดสีนี้ออกครับ สังเกตดูแล้วก็ไม่มีการทับของสายไฟหรือผิดปกติแต่อย่างใดครับ ผมถอดปลั๊กหัวเทียนออกแล้วใช้สายหัวเทียนสอดเข้าร่องบริเวณเสื้อสูบ แล้วกดคันสตาร์ทปรากฏว่าไฟมาบ้างไม่มาบ้างครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มา มาก็จะน้อยไฟไม่แรง เลยจะลองเช็คชุดมัดไฟดูครับว่ามีปัญหาหรือเปล่า ถอดที่จับกันตกด้านหลังออกมีน็อตเบอร์สิบสองยึดอยู่สี่ตัวครับ ขันสกรูยึดชุดสีบริเวณโช้คฝั่งซ้าย หากเป็นรถที่ปกติทั่วไปก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ครับ ก็ให้เอาชุดสีด้านหน้าออกก่อนครับ คันนี้ชุดสีชำรุดรวมถึงไม่มีน็อตผมเลยไม่ได้ถอดครับ ถอดชุดสีออกมาก็จะพบกับปลั๊กสายไฟ ผมก็จะเช็คปลั๊กสายไฟที่มีสองเส้นครับ ถอดออกมาก็จะพบกับคราบฝุ่นปนน้ำมันเครื่อง เลยแค่ทำความสะอาดเอาฝุ่นออกครับ เราจะเช็คสายไฟเส้นสีขาว คือสายไฟที่จะไปชาร์จแบตเตอรี่ เพราะว่ารถคันนี้แบตเตอรี่ไม่มีไฟ รวมถึงไม่ได้ต่อแบตเตอรี่ไว้ด้วย หากระบบชาร์จไฟเสีย รถก็จะสตาร์ทไม่ติดครับ ใช้ลวดหรือสายไฟสอดเข้าไปในปลั๊กสายไฟเส้นสีขาว กดคันสตาร์ทแล้วเคลียร์ลง ground ครับ หากมีประกายไฟก็แสดงว่าระบบชาร์จไฟยังดีอยู่ เหมือนคันนี้ที่มีประกายไฟ คือมัดไฟยังดีอยู่นั่นเองครับ ต่อไปเราก็จะมาเช็คสายไฟสองเส้นนี้ครับ ที่มีฉนวนยางสีดำหุ้มอยู่ เป็นสายที่ออกมาจากพัลเซอร์คอยล์ ซึ่งถ้าพัลเซอร์คอยล์เสีย ไม่มีสัญญาณส่งไปที่กล่อง ก็จะสตาร์ทไม่ติด ไฟไม่ออกหัวเทียนครับ เช็คได้โดยการใช้มัลติมิเตอร์ วัดค่าความต้านทานครับ ปรับมิเตอร์ไปที่ย่านความต้านทานที่ สองเค หรือ สองพัน โอห์ม จิ้มสายสีแดงและสีดำเข้าสองเส้น ฝั่งที่ออกจากมัดไฟข้างไหนก็ได้ แล้วอ่านค่าความต้านทานที่ได้ครับ คันนี้ค่าความต้านทานขึ้นเป็นปกติ แสดงว่าพัลเซอร์คอยล์ไม่เสียครับ บริเวณใต้ U-box ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ ซึ่งคันนี้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพรวมถึงไม่ได้ต่อแบตเตอรี่ไว้ด้วยครับ แบตเตอรี่ไม่มีไฟเลย ผมจะลองเปลี่ยนแบตเตอรี่รถของผมใส่เข้าไปดูครับว่า ไฟจะออกหัวเทียนหรือเปล่านะครับ เพื่อจะเช็คว่าปั๊มติ๊กยังทำงานดีอยู่หรือเปล่า ถ้าแบตเตอรี่มีไฟเปิดสวิตช์กุญแจปั๊มติ๊กต้องมีเสียงดังปี๊ดสองวินาทีครับ ตอนนี้ก็ใส่แบตเตอรี่ใหม่เป็นที่เรียบร้อย เปิดสวิตช์กุญแจแล้วเสียงปั๊มติ๊กก็ทำงานแสดงว่าปั๊มติ๊กปกติดีอยู่ครับ ต่อไปก็จะมาเช็คไฟที่ออกจากสายหัวเทียนครับ ปรากฏว่าไฟออกดีและแรงมากครับ จากนั้นก็สวมปลั๊กหัวเทียนรวมถึงสวมหัวเทียนเข้าไปด้วยเพื่อเช็คว่าปลั๊กหัวเทียนและหัวเทียนยังดีอยู่หรือเปล่าครับ ปรากฏว่าไฟออกดีกระโดดที่เขี้ยว หัวเทียนดีปลั๊กก็ดีครับ จากนั้นผมก็ขันหัวเทียนเข้าไปที่ฝาสูบ สวมปลั๊กหัวเทียนให้เรียบร้อย เรามาลองสตาร์ทกันดูครับ จะเห็นได้ว่าสตาร์ททีเดียวติด เดินเบาได้ บิดติดมือดีครับ เลยสงสัยว่าเมื่อใส่แบตเตอรี่ที่มีไฟเข้าไปแล้ว ทำไมไฟออกหัวเทียนสตาร์ทติดเร่งติดมือดี น่าจะเกิดจากแผ่นชาร์จเสียหรือเปล่า เรามาเช็คการชาร์จไฟของแผ่นชาร์จกันครับว่าดีหรือเปล่า ผมใช้มัลติมิเตอร์วัดโวลต์ที่แบตเตอรี่ตอนดับเครื่องจะเห็นว่าวัดได้ สิบสาม โวลต์ จากที่เห็นในภาพครับ จากนั้นเรามาดูการชาร์จขณะที่เดินเบาและเร่งเครื่องครับ จากที่เห็นก็จะพบว่าการชาร์จนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดี ขณะเร่งเครื่องไม่เกิน สิบสี่ โวลต์ ขณะเดินเบาอยู่ที่ประมาณ สิบสาม โวลต์ แสดงว่าแผ่นชาร์จดีอยู่ครับ ต่อไปผมจึงมาเช็คโค้ดครับว่ารถคันนี้ติดโค้ดรหัสผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ทำไมอาการถึงเป็นแบบนี้ครับ เราจะตรวจสอบได้โดยเรียกข้อมูลจากปลั๊ก ดี แอล ซี สีแดงครับ เวฟร้อยสิบ ไอ รุ่นเก่านี้จะอยู่บริเวณด้านหน้าใต้ชุดสีด้านหน้าตรงนี้ครับ ก็เหมือนหลายๆคลิปที่เคยทำมาครับ ถอดปลั๊กออกมาใช้ขั้วบนซ้ายล่างซ้าย จากนั้นเสียบสายไฟเข้าไป เปิดสวิตช์กุญแจ เราไปดูรหัสกันครับว่าติดรหัสอะไร จากที่ดูก็จะเห็นว่าติดรหัส สิบสอง นะครับ กระพริบยาว หนึ่ง ครั้ง และสั้น สอง ครั้ง วนอยู่อย่างนั้นไม่มีรหัสอื่น แสดงว่ามีรหัส สิบสอง รหัสเดียวนะครับ รหัส สิบสอง ก็คือหัวฉีดครับ เราก็ตรวจสอบเบื้องต้นครับว่าปลั๊กหัวฉีดหลวมหรือเปล่า สายไฟชำรุดหรือเปล่าครับ หรืออาจจะแค่ติดโค้ดเฉยๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ผมจะลองลบรหัสรีเซ็ตกล่องดูครับว่าจะหายหรือเปล่า หากไม่หายก็จะตรวจสอบหัวฉีดครับว่าทำไมติดรหัส สิบสอง หัวฉีดมีปัญหาหรือเปล่าครับ วิธีการลบรหัสก็เปิดสวิตช์กุญแจ ดึงสายไฟออกจากขั้วปลั๊ก ดี แอล ซี แล้วเสียบเข้าภายใน ห้า วินาที ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ดูต้องขออภัยด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะรีเซ็ตกล่องด้วยการถอดปลั๊กอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง บริเวณเสื้อสูบฝั่งซ้ายตรงคันเกียร์ เสียบสายไฟเข้าไปเหมือนเดิมครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วถอดสายไฟออกภายใน สิบ วินาที ไม่ต้องเสียบกลับเข้าเหมือนเดิม ถ้าไฟกระพริบถี่ๆก็แสดงว่ารีเซ็ตสำเร็จครับเมื่อรีเซ็ตสำเร็จแล้ว ก็เสียบปลั๊กอุณหภูมิน้ำมันเครื่องกลับเข้าไปที่เดิม ถอดสายไฟออกจากขั้วปลั๊ก ดี แอล ซี ถอดขั้วแบตออกเพื่อจำลองว่าแบตเตอรี่ไม่ได้ใช้เหมือนเดิม จากนั้นเรามาสตาร์ทแล้วก็เบิ้ลคันเร่งดูครับว่าเดินเบาได้หรือเปล่า บิดติดมือหรือเปล่าครับ อย่างที่เห็นครับ ปรากฏว่าสตาร์ทติดได้ง่าย เดินเบาได้ และบิดติดมือ ไม่มีสะดุดหรือวูบ เคสนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมครับ หากใส่แบตเตอรี่ที่มีไฟ ไฟจะออกหัวเทียนเดินเบาได้เร่งติดมือครับ ถึงแม้จะติดรหัส สิบสอง อยู่ แต่ถ้าไม่มีแบตเตอรี่หรือแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพ จนไม่เก็บไฟแล้ว รถจะสตาร์ทติดได้เดินเบาได้ แต่เร่งแล้วดับครับ ต้องรีเซ็ตใหม่ถึงจะสามารถเร่งติดมือได้ครับ สรุปคันนี้สาเหตุก็คือติดรหัส สิบสอง ลบรหัสและรีเซ็ตกล่องก็สำเร็จแล้วครับ ครั้งต่อไปก็เป็นประสบการณ์ครับ อาการอะไรก็ตามคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็ให้ลบรหัสรีเซ็ตกล่องไปก่อนเลยครับ ไม่เสียหายอะไร จะได้ไม่เสียเวลาหาสาเหตุยืดเยื้อเหมือนผมแบบนี้ครับ เริ่มเป๋ตอนกดเบาะแล้วรถดับนี่แหละครับ เลยออกอ่าวไทยไปเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่าน และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ